สี่ห้องเขาบอกว่าครูบันทึกค่าเฉลี่ยแสดงว่าถ้ามีคำว่าค่าเฉลี่ยคือ x bar ครูบันทึกค่าเฉลี่ยของน้ำหนักแต่ละห้องไว้ตามตารางต่อไปนี้ อ่าทีนี้ดูห้องที่หนึ่ง เขาบอกว่าห้องที่หนึ่งเนี่ย มีจำนวนนักเรียนกี่คน พี่ให้เป็น เอ็น หนึ่ง นะ เอ็น หนึ่ง ได้ยี่สิบสอง แล้วอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักเราใช้เป็นตัวแปรอะไรค่าเฉลี่ย x bar ก็คือ x bar หนึ่งได้สิบเจ็ดเสร็จแล้วห้องที่สอง ห้องที่สองเนี่ยเขาบอกว่าจำนวนมีเท่าไหร่ ยี่สิบสามคนแล้วค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ สิบหกอ่าแสดงว่า x bar สองก็สิบหก ห้องที่สามอ่าห้องที่สาม n สามเท่าไหร่ ยี่สิบห้าและ x bar สิบสี่ สุดท้ายห้องที่สี่ n เป็น สามสิบ x bar สิบห้า เขาถามว่าอะไร ค่าเฉลี่ยของน้ำหนักทั้งโรงเรียน คือพูดง่ายๆเขาหา x bar อะไร x bar รวมอ่ะเขาหา x bar รวม เขาหา x bar รวม ทีนี้เวลาเขาหา x bar รวมอ่ะสูตรว่ายังไง ที่ n หนึ่ง คูณใคร x bar หนึ่ง จำได้ไหม n หนึ่ง คูณ x bar หนึ่ง บวก n สอง คูณ x bar สอง ที่สอนไงอ่ะข้อไหนลองเปิดไปดูสิมีข้อหนึ่ง ไหนลองดูสิ เออหายไปแล้วว่ะข้อไหนวะ ข้อไหนนะ ข้อห้าเห็นป่ะข้อห้าอ่าข้อห้าหืมข้อหกสิ ข้อหกใช่ไหม ข้อหกข้อหก ข้อหกข้อหกเป็น x bar รวมใช่ไหมสูตร x bar รวมอ่ะมันจะเป็น n หนึ่ง ดูข้อหกนะ x bar หนึ่งแล้วก็บวกกับ n สอง x bar สองคือเราใช้ในกรณีที่มี x bar ตั้งแต่สองค่าขึ้นไปแต่อันนี้มีกี่ค่า สี่ค่าแสดงว่าเราต้องแปลงสูตรเพิ่มก็คือต้องบวกใครอีก n สาม x bar สามแล้วก็บวกกับ n สี่ x bar อะไร x bar สี่แล้วตัวส่วนอ่ะ เอา n แต่ละตัวทำไมกัน บวกกันก็เป็น n หนึ่งบวก n สองบวก n สามบวก n สี่ อ่าเรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าสูตร x bar รวม ทีนี้แสดงว่าหลักการก็ คูณกันตรงๆเลย x bar รวม n หนึ่ง x bar หนึ่งก็เป็นยี่สิบสองคูณกับ สิบเจ็ด แล้ว n สอง x bar สองก็เป็นยี่สิบสามคูณใคร สิบหก n สาม x bar สามก็เป็นยี่สิบห้าคูณ สิบสี่ n สี่ x bar สี่ก็เป็น สามสิบคูณสิบห้า แล้วส่วนด้วยจำนวนค่า n แต่ละอันบวกกัน ยี่สิบสองกับยี่สิบสามก่อนเป็นสี่สิบอะไร สี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็น เจ็ดสิบบวกสามสิบเป็น หนึ่งร้อย อ่ะคูณเลขเอง ลองคูณเองจะได้เป็น เรียบร้อยไหม สรุปบวกกันได้อะไร อ่าหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้วหารด้วยใคร หารหนึ่งร้อยก็ตอบสิบห้าจุดอ่านี่คือคำตอบสิบห้าจุดสี่สอง อ่าขึ้นหัวข้อใหม่